สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันนงรักสวนพันธ์และทีมงานรักบ้านเกิด .com นะคะ ได้พาท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรเลี้ยงปลานิลค่ะ ที่แปรรูปจากบ่อกุ้งล้างอะค่ะ เพื่อเสริมรายได้ตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้แกจะแนะนำเทคนิคการลดกลิ่นสาบในปลานิลนะคะ โดยใช้น้ำหมัก อี เอ็ม ค่ะ ของคุณไมตรีสกุณาค่ะ เป็นเกษตรกรบ้านบาง เกษตรกรบ้านบางพระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ผ่านเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com ของเราเดี๋ยวมาทำความรู้จักพี่คุณพี่ไมตรีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ไมตรี
ดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ คุณพี่ไมตรีประกอบเลี้ยงปลานิลประกอบอาชีพเลี้ยงปลานิลมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วนะคะ
ห้าปีแล้ว
เมื่อก่อนเลี้ยงเป็นบ่อกุ้งกุ้ง
เมื่อก่อนเลี้ยงกุ้งกุลาดำอยู่
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงกุ้งกุลาดำตอนนั้นก็มีรายได้ดีเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าพอมาช่วงหลังก็มีปัญหาเรื่องโรคขาดทุน
ค่ะ โรคโรคกุ้งอะคะ
โรคกุ้งขาดทุน
ค่ะแล้วก็หันมาเลี้ยงปลานิลเหรอคะปลานิลที่เลี้ยงก็เป็นพันธุ์ปลานิล
ของจิตรลดา
ค่ะ แล้วเห็นอ่าคุณพี่ไมตรีบอกว่ามีเทคนิคการลดกลิ่นสาบในในปลาด้วยใช่ไหมปลานิลคือใช้ได้ทุกปลาเลยใช่ไหม
จะ ใช้ได้ทุกปลาน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะไอ้น้ำหมักตัวนี้เหรอคะ
น้ำหมักตัวนี้
น้ำหมักตัวนี้ใช้ยังไงคะทำยังไงก่อนอันดับแรก
ก็อันดับแรกก็มันเรามีงมีมีมีผักผักอะไรก็ได้
ค่ะ
ผักใช้ได้ทุกชนิดมะเขือ
มีมะเขืออืมเท่าไหร่อะคะผัก
มะเขือที่ว่า ผักก็ประมาณสิบกิโล
สิบกิโลแล้ว
สิบกิโลแล้วก็ไอ้กากน้ำตาลสิบกิโล
กากน้ำตาลสิบกิโล
สิบกิโล
ค่ะ
แล้วก็น้ำหนึ่งร้อยลิตร
น้ำหนึ่งร้อยลิตร
แล้วก็มีพอดอสอง
กี่ซอง
ก็สองซอง
ค่ะหมักไว้กี่วันนะคะเนี่ย
ประมาณเจ็ดวัน
อืมเจ็ด
พอพอได้พอได้เจ็ดวันมันจะมีคราบสีขาวขึ้นมาถ้าพอมีคราบสี
เจ็ดวัน ค่ะ อ่ะ ข้าวคราบสีขาวขึ้นบน
อ่าเนี่ย
นี้เหรอคะ
คราบกับขาวเนี้ยพอมี
ค่ะแล้วเราต้องคนทุกวันไหมคะ
ก็สามวันคนครั้งหนึ่งเพื่อให้ให้ผักมันได้เปื่อยอยู่ในนั้นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันได้ผสมเคล้ากัน
วิธีการนำไปใช้อะคะ
วิธีการนำไปใช้ก็มันแก้ปัญหาเรื่องเรื่องระบบน้ำเสียในบ่อ
ค่ะ ด้วยอ่าค่ะ
อ่าน้ำด้วยน้ำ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 หมักชีวภาพ
ค่ะ
สามารถที่ว่าตัวนี้เราหมักประมาณเจ็ดวันเราจะใส่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ใส่บ่อแล้วก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณสิบลิตร
ค่ะ
เราจะใส่สาดไปหน้าในบ่อนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็มันแก้ปัญหาโดยที่ว่า
ไม่ต้องผสมน้ำอะไรอีกใช่ไหม
ไม่ต้องผสมแล้ว
ค่ะ
โดยที่ว่าตัวนี้มันแก้ปัญหาได้หนึ่งปลามันจะไม่มีกลิ่นสาบโคลน
อ๋อ
อ่า ไม่จะไม่มีกลิ่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสองมันทำให้ปลามีรสชาติที่ว่า
โอ้
อร่อยมีรสชาติดี
โอ้ไอ้น้ำหมักตัวนี้ประโยชน์เยอะนะคะ
น้ำหมัก ประโยชน์เยอะ
ค่ะแล้วเราสาดในบ่อได้เลยเหรอคะ
อืม สาดได้เลย
ไหนนะคะลองลองดูค่ะไอตัวนี้คือประมาณใช้ได้แต่ว่ายังไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ยังไม่ได้เต็มร้อยแต่ว่าแต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มใช้ได้แล้วก็สาดก็สาดไปอย่างนี้สาดไปเรื่อยๆ
ค่ะนี่ไงตักไปแล้วก็ สาด อ่าสาดไปเรื่อยๆอะคะ
แล้ว สาดไปเรื่อยแล้วก็เราก็ประมาณว่าสมมติเอามาสิบลิตรแล้วก็สาดไปเรื่อยแล้วก็เปิดเครื่องตีน้ำมา
ค่ะ รอบรอบบ่อหรือว่าอ๋ออยู่กับที่ไอออาศัยไอเครื่องตีน้ำ
ไม่ต้องไม่ต้องรอบบ่อ อยู่กับที่ก็ได้ อาศัยเครื่องตีน้ำมามันจะกระจายเองมัน
อ๋อ ค่ะ
ทำให้ปลามีรสชาติที่ว่าอร่อยแล้วก็มันไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นสาบปลา
ค่ะค่ะ
แล้วก็มันมาให้ ทำมาสร้างสภาพน้ำให้ให้น้ำดีขึ้นด้วย
ค่ะ หอมนะคะเนี่ย
ให้เป็นน้ำสะอาดมันออกรสหอม
กลิ่นหอมด้วย
หอมหอม
ค่ะ
หอมก็มันมีกากน้ำตาลอะไรจำพวกนี้เป็นส่วนผสมของมัน
ค่ะ อ่า ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ทางทีมงานรักบ้านเกิด .com ก็ต้องขอขอบคุณคุณไมตรีเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวการเกษตรดีๆ อย่างนี้ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ